JB Terminal พระรามสามสวัสดีค่ะ กลับมากับรายการ Unbox อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมา Unbox ตัวนี้ Docking นะคะของยี่ห้อ Orico นะคะรุ่น หกหกสองเก้า ยู เอส สาม นะคะขีด C ตัวนี้จะเป็นสอง bay สอง Docking ใส่ได้ทั้งฮาร์ดดิสก์สามจุดห้า กับฮาร์ดดิสก์สองจุดห้า เดี๋ยวมาเปิดดูข้างในกันว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลยแพ็กเกจสวยงามค่ะ ก็จะเป็นตัวกล่อง docking นะคะ อย่างที่เบสบอกคือมันรับได้ทั้ง สามจุดห้า กับ สองจุดห้า นะคะ ที่เป็น SATA ด้วย แล้วก็เป็นฮาร์ดดิสก์ที่เป็นลักษณะแบบนูนจานหมุนนะคะ เสียบเข้าไปได้เลยมันจะมีรูรองรับอยู่ แล้วก็ตัวนี้มันพิเศษตรงนึงคือมันสามารถโคลนนิ่งฮาร์ดดิสก์ได้ด้วยนะคะ แต่ใช้เวลาหน่อย ก็คือต้องเสียบไฟข้างหลังมันจะมีไฟและมี ยู เอส บี จะตั้งมันในในโหมด พี ซี ก็ได้หรือในโหมดโคลนก็ได้นะคะ ตัวนี้จะเป็น สามจุดศูนย์ ช่องนี้จะ fast จะเร็วหน่อย speed นะคะ แล้วก็มี ดี ซี ตัวอะแดปเตอร์ให้ด้วย แล้วก็ปุ่มเปิดนะคะ ตัว ดี ซี เขาจะให้มาอย่างนี้ แล้วจะเสียบยังไง แล้วก็จะมีหัวแบบนี้มาให้เสียบด้วยนะคะ เพียงแค่ใส่ตามนี้เลย ปุ๊บ มันก็จะกึกเข้าไปเสร็จแล้วก็เสียบกับไฟบ้านโดยตรงได้ อันนี้จะเป็นสายนะคะ สาย ยู เอส บี แล้วก็ตัวที่เสียบกับตัวนี้ด้านหลังนะคะ ไม่ต้องห่วงทุกกล่องของเราในร้านเนี่ยมีคู่มือแน่นอน แล้วก็ไม่ต้องกังวล ตัวนี้มีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือใช้ได้กับระบบทุกแพลตฟอร์มทุกระบบปฏิบัติการนะคะ ทั้ง โอ เอส ทั้ง Windows นะคะ แล้วตัวนี้ต้องใส่ช่องโคลนให้ถูกต้องด้วย แล้วก็ประกันอยู่ประมาณ สอง ปีนะคะ ก็พิกัดอยู่ที่ JB Terminal พระรามสามขอบคุณค่ะ